มันโหดอยู่แล้วฮะค่าเทอมพอเราเรียนให้ลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติเนาะก็เราคำนวณกันแล้วว่าพอลูกจนเรียนจบมันก็หลายสิบล้านอยู่ใช่ครับ
40เลยเหรอครับ
ถ้า2คนนะครับ2คนไงก็คือคนหนึ่งเราลองคิดดูว่าเอาส่งเขาเรียนโรงเรียนนานาชาตินะปีแล้วก็คนหนึ่งก็เอาจริงๆก็เกือบล้านใช่ไหมครับ ต่อคนใช่ไปจนถึงมหาแบบมปลายอะไรเงี้ยเนาะก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอเราจะส่งเขาไปเรียนมหาลัยต่อแล้วถ้าเขาไปเมืองนอกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากค่าเทอมมันก็จะมีเรื่องอื่นด้วย ก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าใช่ครับ
2 คน40 ล้านนี่คือพี่ลีนี่คือทำงาน
ก็ต้องทำงานแล้วก็อาจจะต้องดูว่าทรัพย์สินที่เราเคยสะสมไว้ <laughs> อะไรบางอย่างก็ต้องเตรียมที่จะถ้าเผื่อบางอันที่มันได้กำไรขึ้นมาก็ต้องขายอะไรอย่างเงี้ยใช่
หนักใจไหมครับพี่
หนักใจก็มันหนักใจอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบเนาะใช่มันเป็นความดูแลรับผิดชอบของเราอะครับเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ให้กับครอบครัวอยู่แล้ว
ถึงกับปาดเหงื่อเลยครับคุยกับพี่แอน
ใช่ จริงๆแล้วมันก็กับแอนก็คุยกันเรื่อยๆนะครับว่าเออเราจะวางแผนกันยังไงกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ผมก็บอกว่าถ้าลูกยังเล็กทั้งสองคนนะเนาะแอนก็ไม่ต้องทำงาน ก็ให้เขาแบบเหมือนรับงานแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีงานประจำไม่ต้องเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงอายุหนึ่งพอลูกเริ่มโตแล้วเริ่มเข้าโรงเรียนได้แล้วผมก็บอกว่าก็มาช่วยกันหาเงินนะจ๊ะ ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้คนเดียวเราก็ยังไหวอยู่
คนเดียวก็ยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ยังไหวอยู่
เขาบ่นว่าอยากเล่นนะอยากกลับมาเล่นนะ
ก็จริงๆก็คุยกับเขาอยู่ครับว่าถ้าแบบน้องลิสาโตสัก3-4ขวบเนี่ยถ้าเผื่อว่ามีโอกาสได้เล่นละครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองกลับมาเล่นดูหรือถ้าว่ามีธุรกิจอื่นที่เขาสามารถมารับผิดชอบได้เต็มที่อะไรเงี้ยก็อาจจะให้แอนเขามาช่วยดู
อันนี้คือเราขอร้องเขาว่าให้เขาอยู่ดูลูกก่อนหรือว่า
ไม่ เราคุยกันครับเราคุยกันเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มีเวลาไปรับไปส่งลูกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าดูแลใกล้ชิดกับลิชาแล้วก็ลิสาเพราะว่าผมต้องทำงานเนาะก็เลยบอกว่างั้นให้คุณแอนเนี่ยเต็มที่กับลูกไปเลย
ก็คือแบ่งหน้าที่กันไปคนนึงหาเงิน
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ขนาดต้อง
แต่จริงๆเราก็พร้อมจ่ายเพื่อลูก
จริงๆเราพร้อมจ่ายอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็บางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะเก็บไว้ในรูปแบบของทรัพย์สินเนาะใช่ไหมฮะบางทีก็จะมีเป็นทรัพย์สินเป็นที่ดินบ้างเป็นรถบ้างเป็นกองทุนบ้างเป็นอะไรบ้างเราก็ไม่ได้มี cash ที่จะเอามาหมุนเวียนอย่างบางเห็นว่าช่วงผมประกาศขายบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นนะผมอยากจะเอาเงินไปซื้อที่ไปลงทุนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มผมไม่ได้มีช่วงโควิดที่ผ่านมาไอ้เงินสะสมเงินเก็บเนี่ยมันก็ถูกเอาไปใช้ไปดูแลธุรกิจดูแลลูกน้องดูแลครอบครัวไปมันก็โอ้โหหายไปเยอะครับผมจริง
อันนั้นขายออกไปแล้วเหรอครับพูลวิลล่า
อันนั้นสรุปแล้วสรุปไปสรุปมามีคนทักมาเยอะอยากจะมาดูอยากจะมาอะไร แบบความต้องการไม่ค่อยตรงกันเหมือนกับว่าผมก็จะมีความต้องการของผมว่าคนที่มาซื้อจะต้องอยู่ภายใต้โครงการหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วหลายๆคนที่ไปดูก็รู้สึกว่าไกลก็เลยสุดท้ายผมก็เลยบอกเอางั้นเราไม่ขายก็ได้เราเก็บไว้เราก็ได้ค่าเช่า
อ่าก็คือยังเก็บไว้อยู่
ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับก็ยังเก็บค่าเช่าอยู่ก็คิดว่าถ้าเผื่อมีใครสนใจจริงๆแล้วมาคุยกันรู้เรื่องอ่ะก็อาจจะขายแต่ถ้าเผื่อว่ายังไม่รู้เรื่องก็เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเพียงแต่ว่าไอ้ที่ดินที่ตั้งใจว่าจะไปซื้อใหม่อ่ะก็ยังไม่ได้ไปซื้อเท่านั้นเองแต่ก็คุยมัดจำกับเขาไว้แล้ว
อย่างพูลวิลล่าที่ตั้งใจจะขายอันนี้มูลค่าก็ค่อนข้างสูงค่ะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆเราเริ่มตั้งแต่ซื้อที่เองพัฒนาเองปลูกเองแล้วก็บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เราตั้งใจว่าเราจะเก็บไว้ให้ลูกเพราะเรามีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่นั่นเหมือนกันแต่ว่าหลังนี้เป็นหลังเล็กเราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะขายออกเราก็เอาหลังที่เราไม่ค่อยได้ใช้ออกไปก่อนแต่ว่าณตอนนี้มันได้ค่าเช่าอยู่แล้วก็อย่างน้อยมันก็มีรายได้
อันนี้ที่ไหนนะคะพี่
ที่ปายครับที่ปายเพราะว่าตอนนี้ที่ปายเราเปลี่ยนเป็น
ปาย
wellness กับ rehab เนาะถือว่าไม่ได้เป็นรีสอร์ทแล้ว ถ้าเผื่อใครเป็นอาการซึมเศร้าหรือทำงานหนักเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโปรแกรมที่จะรักษาเรื่องพวกนี้ได้ซึ่งเราก็จะเอาบ้านเหล่านี้ไปให้บริษัทใหม่ที่ผมตั้งเนี่ยเช่าแล้วมันก็จะมีค่าเช่ามาอยู่แล้วทุกเดือนทุกเดือนใช่เพียงแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้ขึ้นไปพักเพื่อนๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วเพราะเราไม่ได้ทำเป็นรีสอร์ท
แสดงว่ามันก็ต้องมีนักจิตวิทยาอยู่ในตรงนั้นด้วย
ครับ มีครับมีครับหุ้นส่วนเป็นนักจิตบำบัดครับใช่ก็จะดูแลเรื่องนี้เพราะว่าผมว่าในสังคมตอนนี้เหมือนคนจะฮิตเป็นกันมากเลยไอ้ซึมเศร้าหรือไอ้แบบเครียดหรือภาวะจากการ burnout ทำงานจนหมด motivation ในการทำงานหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโปรแกรมที่จะรักษาได้เพราะว่าอาการพวกนี้บางทีมันเกิดจากสารเคมีที่มันไม่ balance ในร่างกายมันก็จะต้องเริ่มจากการฝึกหายใจ การไปดูว่าปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไรแล้วก็ไปปรับ mindset ของเขาตรงนั้นเราจะแก้ด้วยกันไม่ได้ใช้ยา
อ๋อ
ใช่ครับ
เหมือนพี่ภูริเป็นคนบุกเบิกอะไรแบบนี้เลยนะเพราะว่าเมืองไทยยังไม่ค่อยมี
จริงๆแล้วเขาหุ้นส่วนผมว่าเขาเคยทำอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่เรารับเนี่ยเป็นต่างชาติใช่ครับหุ้นส่วนผมก็เป็นคนสิงคโปร์ที่มีภรรยาเป็นคนไทยเขาก็จะรับลูกค้าต่างชาติที่มาบินเป็นนักกีฬาเป็นดาราจากต่างชาติมาเพื่อจะไป rehab 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเราอยากได้สถานที่ที่มันสวยงามขึ้นอะไรขึ้นเราก็เลยเอาภูริปายเนี่ยมาทำเลย
เราเรียกว่าสถานที่มันเอื้ออำนวยต่อการบำบัดด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่บรรยากาศมันดีอยู่แล้วครับใช่
แต่อย่างนี้ถ้าคนที่เราจะไปเที่ยวเฉยๆนี่ไปได้แล้วไหม
ใช่ ตอนนี้ต้องจองมาเพื่อมาเป็น wellness มาดูแลสุขภาพมาดูแลภาวะจิตใจของเราอย่างเดียว ใช่คือไม่ได้เปิดเป็นแบบรีสอร์ท walk in เข้าไปกินข้าวได้อะไรเหมือนเมื่อก่อน
อย่างนี้คือแบบว่าด้วยรายได้อาจจะน้อยกว่าตอนที่เราเปิดรีสอร์ทถูกไหม
มันก็อาจจะ คือถ้าเทียบกันเมื่อก่อนเนี่ยเราขายได้คืนละประมาณ 1,500 2,000 ใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาอยู่คืนหนึ่งแต่ตอนนี้ลูกค้าผมก็จะมาอยู่ประมาณ28วันแล้วก็จ่ายประมาณ 15,000 เหรียญก็คือ 3-4 แสนบาทไปเลย ใช่ครับก็อาจจะว่าจำนวนคนที่มาพักอาจจะน้อยลงเหลือแค่ 10-20 คนแต่ว่ารายได้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะน้อยลง
แสดงว่ามีต่างชาติเยอะ
ใช่ ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติครับส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ
คนไทยก็แล้วแต่ว่าดิวยังไงเนาะ
ใช่ครับคนไทยก็อาจจะ มีคนที่เขารู้จักเราแล้วก็ติดต่อมาบ้างหรือจะ refer มาจากโรงพยาบาลบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย้อนไปที่เรื่องค่าเทอมลูกนิดนึงเนาะจริงๆเราคิดยังไงการลงทุนเรื่องการศึกษา
ครับ จริงๆผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะพอพูดถึงเรื่องลูกเนี่ยเราคิดว่าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเรานะครับตัวผมเองกับคุณแอนก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่าอะไรที่เราเลือกให้เราลูกเราได้เต็มที่แล้วเราสามารถทำได้อยู่อะเราก็ทำให้เต็มที่ไปก่อนใช่ไอ้ผลตอบแทนที่จะได้กลับมาในอนาคตเราไม่รู้หรอกเพราะว่ามันเป็นการลงทุนกับลูกเราเราก็ต้องลงทุนให้ดีที่สุดไปก่อน
ซึ่งจริงๆ40 ล้านบางคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยเรียนที่ไทยเรียนอะไรจริงๆแล้วคือเผื่อไว้เรียนเมืองนอกด้วย
ใช่จริงๆจริงๆมันก็อาจจะว่าเรา ถ้าคำนวณกันจริงๆแล้วอ่ะมันก็พอหารเป็นปีแล้วกับจำนวนปีที่ลูกเราเรียนเนี่ยมันก็ตกปีละประมาณแบบล้านสองล้านเพราะมันสองคนใช่ไหมสมมติว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เรียนในการเลี้ยงเขาด้วย แล้วก็ค่าเทอมด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละจริงๆแล้วณวันนี้ถ้าเผื่อว่าเราจะส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยผมก็คิดว่าราคามันก็อยู่ตรงนี้แหละทุกโรงเรียนน่ะเกือบทุกโรงเรียน
ซึ่งพ่อแม่ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งก็จะต้องมีการบริหาร manage ให้ดีเนาะในมุมของผู้ปกครอง
ใช่ครับมันก็ต้องบริหารรายได้เราให้ดีแล้วก็วางแผนให้ถูกต้องซึ่งมันค่อนข้างยากมากๆใช่ครับ
อ่า
จริงๆมีมองโรงเรียนที่แบบว่าในราคา สูง
จริงๆก็เคยมองอยู่นะครับแต่ว่าพอลิชาไปอยู่โรงเรียนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเขามีความสุขนะครับแล้วเขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะเราก็เห็นว่าเออลูกๆเราอีกคนนึงถ้าเผื่อว่าเราให้ไปอยู่อีกโรงเรียนนึงคงไม่ใช่ถ้าอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน
อ่า เออ
ใช่ครับ
เพื่อความแบบว่าจะได้สบายใจเราด้วยของเขาด้วยอืม
ถูกต้องครับ เราอาจจะไม่ได้ถามเขาหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้เคยไปทดลองกับโรงเรียนอื่นๆเนาะแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการดูลูกเราว่าลูกเรามีความสุขไหมแล้วเรียนแล้วเขาได้อะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
พัฒนาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ลิชาก็มีความสุขเนาะแล้วก็พัฒนาการตอนนี้ก็จะเน้นกิจกรรมพวกเต้น ออกกำลังกายส่วนในเรื่องวิชาการเรียนอะไรเงี้ยก็เป็นไปตาม step
ไว้
เป็นไปตามวัย
ลิซ่าตอนนี้กี่ขวบละ
ลิชา6 ขวบครับ
โอ้โตแล้วไวมาก
6 ขวบโตแล้วครับเร็วมากครับน้องลิสาก็จะ3 ขวบแล้วอีกไม่กี่เดือน
3 ขวบ
แต่คนเล็กก็ดูเหมือนชอบออกกล้องนะ
คนเล็กก็ดู entertain นะเหมือนกับพี่สาวเขาเห็นพี่สาวทำอะไรเขาก็จะทำด้วยครับตอนนี้ใช่เป็นแบบนั้น
ใครแสบกว่ากันคะ
เอ่อ ไอเรื่องแสบผมว่าตัวเล็กก็แสบเหมือนกันนะใช่ตัวเล็กก็ดูเหี้ยวๆหน่อยแต่ลิชาเขาก็จะรักน้องยอมน้องอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ตัวเล็กก็มีความเหมือนเรานิดนึง
ตัวเล็กก็จะลุยๆเหมือนเราหน่อยใช่ครับ
โอเคตอนนี้ยังไม่ห่วงเนาะพี่
อะไรนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ห่วงเนาะ
ยังไม่ห่วงนะฮะยังไม่ห่วงนะครับแต่ลิชาก็แบบเหมือนเขาก็เริ่มมีสังคมเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มโตเป็นสาวขึ้นมาอีกหนึ่ง step ละจากเดิมที่เป็นเด็กเป็นเด็กเลยตอนนี้ก็เริ่มแบบโตขึ้นมามีกลุ่มเพื่อนมีงอนกันมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคเดี๋ยวรอโตกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต
เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่ครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ